โอเคเดี๋ยวผมพามาลื้อคันนี้ดูว่า ภายในมันชำรุด เสียหายส่วนใดบ้างนะ หลังจาก คลิปที่แล้วนี่ผม พามาฟังเสียง วาล์วไอดีรั่วนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลื้อออกมาแล้วก็ ตรวจสอบว่า นอกจากวาล์วไอดีรั่วแล้วมี ส่วนใดเสียอีกหรือเปล่า แต่โดยมากแล้วก็ มันจะเสีย พร้อมๆกันกับแหวนลูกสูบนะครับ ที่ตรวจพบนะ เดี๋ยวขอเวลาถอด สักครู่ครับ ดินเยอะมากครับคันนี้ โอ้นั่นตักเลย มาครับ มันคาแบบนี้โอ้มันเครื่องครับ เครื่องไหลเยิ้มเต็มเลยครับ มันเครื่องก็มาจากห้องเผาไหม้นะครับ ห้องเผาไหม้มันรั่ว แหวนลูกสูบมันรั่วครับ มันก็เลยผลักให้มี น้ำมันเครื่องออกมาทางรูท่อไอเสียด้วย พอเดาได้ครับว่าแหวนหลวมด้วยแน่นอนเลยเนี่ย หดเข้ามาแปลกๆแล้ว แหวนเข้าไม่ได้แต่ปากตายสึกเข้าได้อีก ไปด้านนู้นกันบ้างครับ ทางนี้ก็ไปปลาอีกเบอร์อะไรก็ไม่รู้ สองข้างคนละเบอร์เลยครับ งานหลักๆของเราเลยครับ ทำเครื่อง เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนผ้าเบรก ซ่อมระบบน้ำมัน ซ่อมระบบไฟฟ้า ทำทุกอย่างครับ ทำได้ทุกอย่างครับ อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นครับ อยู่ที่ว่าจะรับงานหรือไม่รับ รวมมิดน็อตเลยครับ มาเป็นหกเหลี่ยมอีก มาหกเหลี่ยมก่อน ดีนะหัวไม่บาน ปัญหาของการไขน็อตก็คือ เราเจอน็อตที่มันหวานนะครับ นี่เป็นปัญหา เดี๋ยวเช็คความตึงโซ่หน่อย โอ้ยโซ่ก็หย่อนครับพี่น้อง โซ่ก็หย่อนครับ ตั้งลูกสูบอยู่ตำแหน่งศูนย์ใต้บน ตำแหน่งศูนย์ใต้บนก็สังเกตตรงนี้นะ ที่เฟืองเราลิ้นมันจะมีมาร์คครับเป็นขีด ให้มันมา ขนานกันกับ มาร์คที่ฝาสูบนี่ครับ ให้มันตรงกันนะ อันนี้คือตำแหน่งศูนย์ใต้บนเสร็จแล้วเราโยกดู โซ่เราลิ้นนะครับ เนี่ยถ้าขยับได้แบบนี้ แสดงว่าโซ่หย่อนครับ โซ่หย่อน เกิดจากตัวโซ่หรือเกิดจากตัวดันโซ่ก็ไม่รู้นะ แต่สันนิษฐานดูกันว่าโซ่หย่อนครับเดี๋ยวเราค่อยแกะตัวดันโซ่มาดูว่า ตัวดันโซ่มันชำรุดหรือเปล่า ต่อมาได้ถอด เฟืองเราลิ้น เดี๋ยว คันนี้ต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน รูท้าย นี่รูถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะ เผื่อลูกค้าก็ เติมน้ำมันเครื่องมาครับ เผื่อลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องมา โอ้โห หัวมันบานนะครับ ไหวจะเคลียร์แบบนี้ ใช้ Impact ไม่อยากออกอีก ไม่อยากออกอีกครับ ยอมแล้ว เหนียวแน่นเหลือเกินครับ อาจจะแกะออกแล้วมาขันตรงนี้ ดีนะมีเบอร์12อยู่2ตัว โอเค ถ้าเป็นรถ standard เนี่ยมันจะมีน็อตล็อกตรงนี้อยู่ แต่ตัวนี้โดนถอดออกไปแล้ว ถอดออกไปแล้ว ติดกลไกบำบัดไอเสีย ไส้ติ่งของรถจักรยานยนต์ครับตัวนี้ นี่ถอดไม่ออกครับ ถอดไม่ออกออกมาพร้อมๆกันก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ โอ้ย มาพร้อมๆกันเลยก็ได้เอา ดูมัน โอ้ยสภาพลูกสูบ ไม่ไหวจะเคลียร์ลูกสูบ ลูกสูบครับ สูบไม่รอดแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวดู เสื้อสูบก็โอ้โห เป็นรอยอย่างมากเลยครับ เป็นรอยอย่างมากเลยครับ แล้วก็ปอกก็บางแล้วด้วย บางมากด้วย ที่ฝาสูบที่ผมบอกว่าวาล์วรั่วนะ บอกวาล์วรั่วมันไม่ใช่รั่วธรรมดาครับ วาล์วมันคดเลยครับนี่ <laughs> วาล์วมันคดเลยครับ วาล์วมันคดครับ สงสัยว่า อาจจะโซ่เราลิ้นหย่อนครับมันเลยปีนร่อง ทำให้วาล์วเปิดผิดจังหวะ พอวาล์วเปิดผิดจังหวะมันก็ไปชนกับลูกสูบ ทำให้วาล์วคดครับโอ้โห งานนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์ว ไอดี เดี๋ยวด้วยเสียรวม ไอเสียไม่รั่วครับ อาจจะเปลี่ยนแค่วาล์วไอดีแล้วก็ทำความสะอาดวาล์วไอเสีย แล้วก็ คว้านครับ คว้านเป็นลูกสูบแหวน เดี๋ยวโซ่เราลิ้นเราจะต้องแก้ไขปัญหายังไงดีเนาะ อาจจะได้เปลี่ยนโซ่เราลิ้นหรือว่าเดี๋ยวต้องดูงบประมาณลูกค้าก่อนว่า มีงบประมาณพอหรือเปล่า ถ้างบประมาณไม่พอที่จะแปลง ดัดแปลง ทำให้โซ่มันตึงโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนโซ่เราลิ้น